สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมาแจก add-on ใหม่นะครับก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าเป็น แอดออน ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ Better on Bedrock นะครับเป็น แอดออน ใน Minecraft ที่ดีมากๆเลยที่พี่พีลองเล่นดูแล้วถือว่าแบบสนุกใช้ได้เลยนะครับก็ไม่ยุ่งยากเหมือน dlcraft ด้วยนะครับก็คือเล่นได้ปกติเลยนะฮะข้อดีของ แอดออน นี้มีอะไรบ้างมาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มแรกนะครับเขาจะมี quest มาให้ทำนะครับนี่ฮะเป็น main quest นะครับนี่ก็เราก็ทำ quest ไปได้เลยนะฮะนี่อย่างเช่นแบบ craft ไม้หาไม้ต้องหา stick ให้ได้4อันนะครับเราก็จะได้เอ้ยไม่ใช่เราต้องทุบไม้นะครับเราจะได้ stick 4อันแล้วก็ได้เป็น EXP ด้วยนะฮะนี่ฮะเราต้องกด start quest ไปนะฮะเริ่ม start quest ไปปุ๊บพอเราทุบไม้ใช่ไหมครับ พอเราทุบไม้เราได้ไม้อะไรเงี้ยมันก็จะสำเร็จมันจะได้ quest มานะฮะก็ต้องไป game mode ศูนย์ก่อนนะ ต่อไปนะครับก็เป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่นะฮะนี่ครับ โลกที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่คือแบบสวยงามมากนะฮะโลกคือแบบสวยงามจริงๆนะครับผมชอบมากเลยนะฮะคือแบบแล้วมีแถมมี ambient ด้วยนะก็คือแบบมีเสียงนกเสียงกาจิ๊บจิ๊บจับจับนะครับไม่ได้มีแค่ biome เดียวที่เปลี่ยนไปนะครับทุก biome เลยนะฮะถือว่าสุดยอดมากเห็นไหมครับมีความมีชีวิตชีวาของ add-on นี้นะฮะดูดีมากแล้ว monster เนี่ยบางตัวก็จะมีแบบติด enchant ด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจมากอย่างไอตัวนี้ซอมบี้เนี่ยเห็นไหมเป็นซอมบี้ที่แบบหน้าตาไม่ปกติเลยเห็นไหมมันเหมือนแบบกลายพันธุ์อะไรเงี้ยนะครับ และแถมพอเราตายนะทุกคนเห็นไหมนี่พอเราตายจะเป็นโครงกระดูกนี้นะครับเราสามารถเก็บของได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดมีของตกอยู่นะครับประมาณนี้นะฮะต่อไปก็เป็นไอเทมใหม่ๆนะครับเพิ่มมาเยอะมากจริงๆนี่ ด้านล่างนี้เลยนะฮะ monster ใหม่เพิ่มมาเยอะมากเกิน30ตัวแน่ๆเลยเท่าที่เห็นนะฮะแล้วก็มี staff อะไรมาใหม่เนี่ยเต็มไปหมดเลยอาวุธโอ้โหเยอะมากครับ นี่ฮะชุดเกราะโอ้ชุดเกราะสีโคตรสวยเลย Stardust ชุดเกราะนะฮะ ก็คือทำให้ Minecraft เนี่ยน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับนี่ฮะมีโทเทมอาวุธก็เพิ่มมาใหม่พอสมควรนะครับแล้วก็มีที่ขุดอะไรใหม่ๆด้วยนะฮะนี่นะครับที่ขุดโอ้โหเดี๋ยวนะ Enderlight damage แม่งโคตรแรงอ่ะอันเนี้ย คือขุดขนาดไหนมาดูกันว่าขุดขนาดไหนวะเนี่ยลองดูดิ game mode ศูนย์นะฮะ ขุดโหดขนาดไหนมาดูกัน โอ้ขุดโหดอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดใส่ enchant ด้วยน่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมนะฮะส่วนอันนี้เป็นไม้คทานะครับเดี๋ยวลองใช้ดูดิเป็นยังไง ปุ้ม อุ้ยนี่ไงยิงน้ำแข็งไป <laughs> เจ๋งอะ อ๋อแต่เหมือนจะติด cooldown ด้วยนะครับโอเคครับต้องรอเวลานะถึงจะอันนี้ได้นะครับถึงจะปล่อยได้ใหม่นะครับแล้วก็ add-on นี้มันจะตั้งค่าได้ด้วยนะครับนี่ฮะก็คือจะเปิดไหมว่าตอนตายอะไรเงี้ยก็คือเราปิดไปก็ได้ตอนตายไม่ต้องมีศพก็ได้นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือไอ้ watch block นี่ก็คือถ้าเราปิดไปเห็นไหมมันจะไม่มีขึ้นบนหัวเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย เราปิดไปปุ๊บมันจะไม่ขึ้นบนหัวนะเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นบนหัวแล้วนะฮะแล้วก็ falling leaf นะครับก็คือไอ้ตรง ใบไม้ตกเนี่ยจะปิดไหมนะถ้าเกิดเราแหลกเราก็ปิดไปได้นะครับประมาณนี้นะฮะโดยรวม add-on นี้คือน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะมีบอสมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub เดี๋ยวทิ้ง add-on ไว้ที่ด้านล่าง description นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ